หลังจากที่เราทานเนื้อย่างกันเสร็จแล้วนะพี่บ้านพาเที่ยวพากินก็พาเรามาที่นี่นะกับ Kyo Roll En ส่วนด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ อันนี้ก็มีเมนูนะส่วนสำหรับที่นี่นะก็มีขนมมีของหวานนะให้เราเลือกชิมเลือกทานมากมายเลยนะนี่นะโอ้โหนะเต็มไปหมดนะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพวกชาเขียวกับช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้นะจริงๆนะผมให้โจทย์ไปว่าหลังจากที่ทานเนื้อย่างแล้วผมอยากจะทานเครื่องดื่มนะเย็นๆนะมานั่งดื่มนั่ง drink กันนะแต่ว่าพี่บ้านพาเที่ยวพากินพามาที่นี่นะก็ไม่รู้ว่าตีโจทย์ที่ผมให้ไว้ถูกหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็มากันแล้วนะนี่นะผมก็สั่งนี่นะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้นะเป็นไอศครีมนะ นะก็เข้มๆเลยนะกับไอศครีมชาเขียวนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นถั่วแดงนะ นี่ นะตักยากหน่อยนะนี่นะถั่วแดงนะ ถั่วแดงกวน นะมาชิมกัน ก็หวานๆเนาะ นะส่วนอันนี้ก็เป็นนะลูกอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นไอ้ลูกไอ้นั่นนะอะไรนะ ดังโง่นะที่มันจะเป็นแบบเหมือนลูกชิ้นปิ้งนะเป็นลูกก้อนกลมๆเสียบไม้ตอนแรกผมคิดว่าลูกชิ้นปิ้งนะดูในการ์ตูนนะแต่จริงๆเขาบอกมันเป็นเหมือนแป้ง เหมือนเป็นแป้งแบบแป้งนึ่งอะไรเงี้ยนะแล้วก็มาเสียบไม้นะเหมือนลูกชิ้นปิ้งบ้านเรานะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะกับดังโง่ของเขานะนี่ นะโอ้ยเอาขึ้นมาจากเหลือเกินนะเนี่ย นะเนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ก็เหนียวๆหนุบๆนะก็เหมือนแป้งเขาเรียกว่าอะไรแป้งอบไม่ค่อยมีรสเท่าไหร่นะดังโง่นะมันดูเหมือนลูกชิ้นน่ากินดีนะแต่ว่ากินจริงๆแล้วมันก็เป็นแป้งเหมือนแป้งนึ่งอะนะอันนี้ก็น่าจะเป็นนะ เป็นนะชาเขียวนะเป็นเหมือนช็อกโกแลตชาเขียวนะ ก็รสชาติ นะเข้มดีเลยนะอ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะแม่ ที่นี่นะก็จะเน้น นะรสชาติแบบเข้มข้นเข้มข้นนะชาเขียวแท้ๆนะน่าจะแบบนะ จากต้นตำรับจากญี่ปุ่นเลยนะนี่นะไอศครีมก็ถือว่าใช้ได้นะรสชาติเข้มเลยอันนี้เข้มจริงๆนะ สำหรับคนที่ชอบอาจจะติดหวานหน่อยอาจจะไม่ชอบนะแต่สำหรับคนที่ทานชาเขียวมัทฉะได้นะน่าจะอร่อยถูกปากเลยทีเดียวนะ ส่วนที่พี่บ้านพากินมาเที่ยวนะก็เอามาเพิ่มให้นะเป็นเหมือนเป็นโลโก้นะเป็นสัญลักษณ์ของร้านนะ Kyo Roll En นะ
อืมอืมอืม
ก็เคี้ยวกรอบๆกรุบๆอร่อยดีนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับร้าน Kyo Roll En นะจริงๆนะอย่างที่บอกนะผมให้โจทย์พี่บ้านพาเที่ยวพากินนะว่าผมอยากทานเครื่องดื่มเย็นๆนะหลังจากที่ทานเนื้อย่างกันมานะแต่ว่านะพี่บ้านพาเที่ยวพากินเขาแนะนำมาเป็นร้านนี้นะแล้วก็เข้ามานะก็ถือว่าเป็นขนมอะไรที่แบบทานง่ายๆนะเป็นขนมเหมือนไอศครีมของญี่ปุ่นนะก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆนะเนี่ยไอของนี่ก็มีทั้งส้มมีทั้งเป็นช็อกโกแลตเป็นท็อปปิ้งอะไรต่างๆนะมีทั้งเป็นแบบชาเขียวมีทั้ง charcoal อะไรเงี้ยนะก็เลือกสั่งกันได้นะก็ประมาณนี้นะกับร้าน Kyo Roll En นะ แล้วนี่ก็ปิดท้ายนะครับกับสุ่มกาชาปองนะอันนี้พี่บ้านพาเที่ยวมากินอยากได้นะเลยให้คุณปานช่วยสุ่มให้นะเอาตรงๆเลยนะแม่อายุขนาดนี้กันแล้วนะแม่เล่นอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ ต้องเข้าใจนะอันนี้เป็นของสะสมนะเป็นของน่ารักน่ารักนะเป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะที่พี่บ้านพาเที่ยวพากินเราชอบสะสมนะนี่เขาเก็บแทบทุกคอลเลกชันเลยนะนี่นะ นี่ตอนนี้ลูกบอลออกมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไร นี่เป็นการ์ตูนโอ้ นะพี่บ้านพาเที่ยวพากินนะรู้สึกจะตื่นเต้นนะครับการได้นี่นะตัวใหม่นะเนี่ยอันนี้ก็เป็น ตัวการ์ตูนของจิบินะพี่บ้านพาเที่ยวพากินบอกว่าอันนี้เป็นตัวอะไรนะโตลอนโตโตทาโร่โตโมโตโอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะเอาเป็นตัวการ์ตูนสักอย่างหนึ่งก็ถือเป็นของจีบินะส่วนของผมนะนี่ถ้าสุ่มอยากได้อย่างนี้นะนี่นะมานอนเฝ้าหน้าร้านเฝ้าเจ้านายนะรอกลับมาอ่ะก็ประมาณนี้นะ